ในเมื่อมีข้อสงสัยมันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องตอบถึงจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่ก็ตอบเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับข้าวที่ออกรวงแล้วมีอาการเป็นดังภาพนี้ไหมครับใครเคยเจออาการแบบนี้คอมเมนต์นิดนึงครับว่าเพื่อนๆเจอแล้วเพื่อนๆวิเคราะห์หรือเพื่อนๆสันนิษฐานว่ามันเกิดจากอะไรแล้วเพื่อนๆใช้วิธีการในการจัดการกับปัญหานี้ยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นิดนึงครับคิดซะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันกันแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะภาพนี้เป็นของเพื่อนๆท่านหนึ่งครับที่ Messenger หาผมถามปัญหาเนี้ยแล้วผมก็พัดจนผมลืมนะลืมจริงๆผมลืมจริงๆผมต้องขอโทษเพื่อนๆท่านนี้ด้วยไหนๆก็จะตอบแล้วเนาะก็ให้รู้กันทุกคนเลยก็แล้วกันว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรแล้วก็แนวทางในการจัดการกับปัญหานี้ต้องทำอย่างไรถึงจะถูกตามวิธีการที่มันไม่เสียประโยชน์มากจนเกินไปก่อนที่จะอธิบายเนื้อหาเชิงลึกมากไปกว่านี้นะเพื่อนๆผมขอเล่า background ของนาแปลงนี้นิดนึงนะเอาเป็นว่าต่อให้ผมจะได้คลุกคลีหรือไม่ได้คลุกคลีก็ตามแต่นะแต่ประสบการณ์ที่ผมสัมผัสกับปัญหานี้มานะมันทำให้ผมเห็นกับอาการที่เกิดขึ้นเนี้ยว่ามันมาจากอะไรแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนาแปลงนี้นะใช้สารเคมีหลายๆตัวรวมกันนะแล้วมันทำให้เกิดผลข้างเคียงของสารเคมีไม่ว่าจะเป็นสภาวะความเป็นกรดเกินนะไม่ว่าจะเป็นสภาวะของความร้อนเกินที่เกิดจากสารเคมีที่เราใช้อะในการฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของจังหวะของการรักษาอาการอะไรนะที่เกิดขึ้นกับข้าวของเราอ่ะเรามักจะเจอกับปัญหานี้เสมอเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยนะข้อสงสัยอยู่ในใจว่าคำว่าเคมีในที่นี้เนี่ยมันมีนิยามไหมถ้างั้นไอ้เจ้าฮอร์โมนที่เราใช้เนี่ยมันคือเคมีด้วยไหมแล้วมันมีพิษภัยแฝงดังที่เราใช้ด้วยไหมเพื่อนๆครับผมพูดเสมอนะว่าสิ่งใดเนี่ยที่ใช้ถูกมันเป็นคุณสิ่งใดที่ใช้ไม่ถูกมันคือโทษแน่นอนแหละเวลาเราเอาสารหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไม่ว่าจะเป็นหนอนไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรอีกหลายๆตัวนะที่ผมไม่ได้กล่าวถึงในเนื้อหานี้นะความเป็นพิษภัยแฝงเนี่ยมันย่อมเกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วสิ่งที่มันขัดแย้งอยู่ในใจเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าเอ๊เดี๋ยวนะไอตอนที่เราสังเกตเห็นปัญหาขั้นต้นของมันอ่ะมันจะเกิดเป็นอาการใบไหม้ใบแห้งช่วงแรกๆปัญหาอย่างเงี้ยมันมักจะเกิดขึ้นกับข้าวในช่วงที่กำลังใกล้จะตั้งท้องอ่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเราก็ด้วยความเป็นห่วงข้าวด้วยความกังวลนะนะว่าถ้าเราไม่ฉีดเชื้อรากลัวว่าเม็ดจะดำเม็ดจะลีบเม็ดจะลายกลัวใบจะแห้งใบจะพุใบจะไม่เราก็คิดนานาจิตตังเลยก็ด้วยความเป็นห่วงนี่แหละเราก็พ่นสารหลายๆตัวนะในเวลาเดียวกันเลยหาน้อยนะเพื่อนๆหาน้อยนะไอ้ที่แบบจะเป็นแบบพ่นแยกไปเลยจะใช้อะไรก็ใช้เฉพาะเจาะจงไปเลยมันมันหาได้น้อยไม่เป็นไรเอาละเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปหาว่าใครผิดใครถูกหรอกแต่ว่าเรามาหาแนวทางในการจัดการกับปัญหายังยังเป็นเหตุเป็นผลดีกว่าว่ามันเกิดจากผลข้างเคียงแฝงที่มันสะสมมาเป็นเวลาเนิ่นนานเนี่ยมันค่อยๆแสดงอาการออกมาทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยครับเพื่อนๆใช่ครับเมื่อกี้ผมพูดแล้วใช่ไหมครับว่าสภาวะความเป็นกรดสูงกับสภาวะความร้อนสูงมันไปส่งผลนะมันไปส่งผลธาตุอาหารหลายๆกลุ่มที่เดินทางในต้นพืชไปทำให้เกิดความไม่สมดุลของธาตุหลายๆตัวที่มันมีความจำเป็นต่อผลพอมันเกิดการสะสมของปัญหาเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนแล้วจนรอดสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปแสดงผลดังภาพที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละก็คืออาการรวงข้าวเนี่ยจะมีลักษณะขัดแล้วก็เป็นสีขาวแห้งๆรีบๆใช่ไหมเป็นหยกๆเป็น งอกๆอ่ะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไอ้ปัญหาเนี่ยผมใช้เวลาหามันเกือบสองปีนะผมใช้เวลาหาสาเหตุเนี่ยเกือบสองปีว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรมันไม่ต่างอะไรกับเพื่อนๆหลายๆคนเลยธาตุนู้นธาตุนี้ทุกอย่างโทษไปเรื่อยโทษทุกอย่างเลยทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำจนมันก็ไม่เคยดีขึ้นทำปัญหามันก็ปัญหาเดิมๆมันก็กลับมาในยุคที่เรายังไม่เข้าใจกับบทบาทของสารเคมีเราไม่เคยโฟกัสไม่เคยให้ความสำคัญกับสารเคมีอย่างลึกซึ้งเนี่ยเพื่อนๆมันมักจะมองข้ามปัญหาพวกนี้แล้วเราก็มักจะไปโทษปัญหาอย่างอื่นอาจจะไปโทษเรื่องดินไปโทษเรื่องธาตุอาหารพืชที่เข้าเราได้รับไม่สมบูรณ์นะแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เลยครับเพื่อนๆเจอก็ตัวเลยเราพยายามประคบประหงมข้าวไม่ต้องอะไรหรอกเพื่อนๆดูภาพข้าวของแปลงนี้นะแปลงที่เกิดปัญหานี้นะเพื่อนๆเห็นไหมว่าช่วงต้นข้าวเขาสมบูรณ์ดีมากเลยเห็นไหมคือการสังเกตในเชิงกายภาพอะไม่มีอะไรเป็นจุดบกพร่องเลยจริงไหมเอาแล้วอะไรที่มันเป็นเหตุล่ะใช่ครับคำตอบนี้เจอกับตัวเองเลยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เราแบบบำรุงข้าวแบบสมบูรณ์เต็มที่เลยในจุดที่เราพบคำตอบนะสมบูรณ์เต็มที่เลยครับเพื่อนๆแล้วครั้งนั้นไม่รู้มันมันเจอกับปัญหาอะไรนะมันทำให้ผมก่อนหน้านั้นอ่ะมันเจอกับปัญหานี้สะสมมาตลอดเลยเจอเจอจะเจอมากเจอน้อยก็ขึ้นอยู่กับความถี่ของการใช้ที่ผ่านมานะแต่บังบังเออในปีนั้นน่ะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจเอาดื้อๆเลยไม่อยากไม่มีกระที่กระใจอยากจะจะทำต่อแล้วอยากจะเลิกนะก็ไม่ค่อยได้พ่นไม่ค่อยได้อะไรพ่นก็แบบเหมือนคนขี้เกียจว่างั้นเถอะนะเฮ้ยแม่งปัญหาที่เคยสะสมมาตั้งสองปีที่เคยพยายามจะหาคำตอบอยู่ๆมันหายไปเฉยเลยว่ะเออมันก็เลยทำให้ยังไม่แน่ใจนะแต่แต่เริ่มแล้วล่ะเริ่มเริ่มเริ่มจะโฟกัสถึงปัญหานี้แล้วล่ะว่ามึงมันมาจากเคมีแน่นอนเลยในยุคนั้นน่ะต้องยอมรับนะเพื่อนๆว่ายังโง่อยู่เลยยังไม่รู้จักว่าใช้สารเกินโดสยังไงใช้ร้อนใช้เย็นยังไงพ่นเวลาไหนนี่โอ้ยมั่วไปหมดกูอยากจะใช้ยังไงก็แล้วแต่กูมีตังไงซื้อตะพึดตะพือพ่นตะพึดตะพือไม่สนใจสุดท้ายปัญหาก็เกิดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างอาการที่เนี่ยเพื่อนๆเห็นนี่แหละมันไม่ผิดนะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่จะวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากปัญหาของธาตุอาหารนะไม่ไม่ไม่ผิดไม่ผิดอย่ามาขัดแย้งอะไรกันแบบไม่เป็นเหตุเป็นผลเลยเราแค่รู้ว่ามันผิดหรือมันไม่ผิดจากปัญหาธาตุแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะเพื่อนๆมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อเรายังไม่รู้ต้นตอของตัวที่กระทำให้มันเกิดอะไม่มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะสุดท้ายอะคุณปฏิบัติไปขนาดไหนคุณเติมส่วนที่เต็มของส่วนที่คุณคิดว่ามันขาดอะเรื่องธาตุอะนะต่อให้คุณใส่ไปขนาดไหนคุณก็ทำลายด้วยด้วยมือคุณเองอยู่ดีในวันที่คุณไม่เข้าใจมันก็คือการพ่นสารสะสมสะสมสะสมเอาจากใบจุดกับใบไหม้จากใบไหม้ก็อะไรใบพุจากใบพุกับใบแห้งสะสมต่อเนื่องต่อเนื่องมาเกิดอะไรขึ้นก็นี่ไงก็อย่างที่เห็นในภาพนี่ไงก็ไปถึงรวงไปถึงเม็ดหนักสุดก็คือแห้งนะอย่างน้อยสุดก็คืออะไรเม็ดดำเม็ดลีบแต่ถ้าหนักสุดคืออะไรนี่ไงแห้งทั้งรวงเลยแห้งแบบไม่มีเม็ดเลยเห็นยังว่ามันคืออะไรเนี่ยผมถึงพยายามฝึกให้เพื่อนๆหลายๆคนผมต้องขออนุญาตบังอาจใช้คำว่าชี้นำเลยเรื่องนี้นะผมถึงพยายามที่จะฝึกให้ทุกคนรู้จักคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุมีผลก่อนพยายามหา input มากกว่าที่จะหา output นะพยายามหา ต้นเหตุของ Input ของปัญหานะอย่ารีบสรุปแค่ Output ของปัญหา แล้วปัญหาอย่างนี้นะเพื่อนๆที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยผมถามว่าถ้าทุกคนนะในมุมมองของคนที่ไม่ไม่มีเหตุมีผลนะนะเอาแบบอารมณ์และความรู้สึกส่วนตัวตัดสินนะนะก็จะพยายามกุลีกุจอเอาสารนู่นมาใส่เอาสารนี้มาใส่เอาไอ้นู่นมาพ่นไอ้นี่มาพ่นใช่ไหมถ้าคุณสังเกตเห็นอาการนี้ที่มันปรากฏอยู่ในนาข้าวของคุณนะบอกไว้ณวันนี้เลยนะครับไม่ต้องทุรนทุรายออกมาสภาพไหนเกี่ยวสภาพนั้นไม่ต้องไปสรรหาอะไรมาพ่นไม่หายเพราะอะไรมันถึงไม่หายก็คุณทำสะสมมาจนมันโอเวอร์ไงครับจนมันเกินไงมันเกินกว่าศักยภาพของระบบแอนติบอดีของพืชมันมันจะรับได้มันก็เลยไปเกิดผลข้างเคียงดังที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละอย่าหลวมตัวเชื่อใครเด็ดขาดว่าใช่ตัวนู้นจะหายใช่ตัวนี้จะหายผมถึงบอกเมื่อกี้เพื่อนๆมึงฟังนะต่อให้มึงปฏิบัติประคบประงมมาดีแค่ไหนนะแต่สุดท้ายถ้ามึงไม่รู้บทบาทของผลข้างเคียงของสารเคมีที่มึงใช้อยู่ณขณะนี้ที่มึงพยายามมาทั้งหมดทั้งมวลสูญเปล่าก็มาเสียเอาช่วงท้ายนี่แหละแล้วมึงลองนึกภาพดูสิว่าสุดมือแล้วอะสุดมือแล้วอะแต่มึงทำเสียด้วยมือของมึงเองอะมึงจะรู้สึกยังไงอะเออนะทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะป้องกันยังไงเอออย่างนี้สิมันจะมีเหตุมีผลมากกว่าการที่แบบเป็นโรคพยายามจะหานู่นรักษาหานี่รักษาตั้งแต่ช่วงข้าวตั้งทองมาน่ะพยายามใช้เคมีเท่าที่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นไม่มีสัญญาณไม่จำเป็นจะต้องคิดถึงเคมีเป็นลำดับที่หนึ่งเลยโอเคปะเรายกตัวอย่างภาพของเพื่อนๆที่คุยกันในกลุ่มของคนกลางนานะอย่างสภาพข้าวที่มันสมบูรณ์อย่างนี้นะคำถามคือต้องทำอะไรต่อผมก็จะบอกแบบกำปั้นทุบดินเลยครับว่าคุณอยู่เฉยๆจนกว่าข้าวคุณจะตั้งท้องเพราะเราถูกปลูกฝังค่านิยมแบบพิษๆว่าเราจะต้องบำรุงนั้นบำรุงนี้รักป้องกันนั้นป้องกันนี้มาตลอดมันเลยทำให้เราอะเติมแบบมันเกินความจำเป็นอะเกินความจำเป็นของข้าวเราอะที่จะรับได้นะพอมันเกินปุ๊บมันก็เกิดผลข้างเคียงสอง สาม สี่ ห้ามาแบบเยอะแยะมากมายเลยนี่ก็เป็นข้อที่อยากจะให้เพื่อนๆหลายๆคนตระหนักกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยว่ามันเกิดมาจากน้ำมือเรานี่แหละที่เป็นคนทำให้มันเกิดกับเนี่ยอาการรวงเป็นสีขาวงอกเนี่ยมันเกิดจากสารเคมีนี่แหละครับที่เราใช้นี่แหละอาการมันสะสมมาตั้งแต่ช่วงข้าวท้องครับแต่มันมาแสดงชัดเจนไอ้ช่วงที่ข้าวเนี่ยออกรวงเนี่ยครับชัดเจนมากคุณไม่ต้องเชื่อผมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยคุณสามารถทดลองได้คุณสามารถทดสอบได้ด้วยตัวคุณเองคุณลองใช้สารเคมีแบบตะบี้ตะบันแบบกันน้ำเลยในช่วงข้าวท้องยาวลากยาวมาเลยนะเพื่อนๆจะเห็นสัญญาณชีพเนี่ยปรากฏขึ้นที่รวงข้าวของเพื่อนแต่ผมเชื่อว่าคงมีไม่กี่คนหรอกที่จะบ้าคลั่งเอาตัวเองเป็นตัวประกันเพื่อที่จะหาคำตอบโง่ๆอย่างนึงเนี่ยผมว่ามันมันไม่คุ้มนะเพื่อนๆกับการที่เราพลาดมาแล้วหลายรอบเนี่ยเราเอามานั่งเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันยังดีว่าเพื่อนๆ ต้องไปเสี่ยงด้วยตัวเองนะเรื่องนี้ก็ฝากไว้ครับ